สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเรามาดูอัปเดตใหม่ของ Harvest Town ที่น่าสนใจกันบ้างนะทุกคนนะ อันนี้ก็คือนี่ครับทุกคนครับพี่จะเปิดกล่อง เสื้อผ้าพี่อยู่ไหนหมด เสื้อผ้าก่อนนะทุกคนนะ นี่ครับเจอละ close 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 ตอนนี้ที่พี่ใส่อยู่นะทุกคนนะพี่ก็มีของเยอะแยะมากมายครับแบบนี้นะที่ทุกคนเห็นนะครับแต่ว่าในเวอร์ชั่นใหม่ครับทุกคนครับ ระบบเครื่องแต่งกายเขาจะอัปเดตมาทุกคน <coughs> ขอโทษ <coughs> สำลักน้ำลายนะครับทุกคนครับ ให้เราสามารถแต่งตัวได้ครับทุกคนครับเราก็หาชุดทุกคนที่แบบเรามีแล้วมันเพิ่มพลังของเรานะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น ชุดที่เพิ่มตีแรงอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะสามารถเอามาใช้ได้นะครับแต่บังเอิญพี่ไม่มีเลย <laughs> พี่ไม่มีชุด assassin ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนนะมีหมวก นี่เห็นไหมทุกคนอันนี้เพิ่ม crit rate นะครับ มีอยู่ชิ้นหนึ่งละมีชิ้นหนึ่งละ แล้วเดี๋ยวลองเอาหมวกไฟฉาย หมวกไฟฉาย มีอะไรที่เพิ่มอะไรได้อีกบ้างนะทุกคนนะลองเอามาดูนะครับทุกคนครับดูว่าสามารถเอามาตกแต่งเอามาใส่ตัวอะไรได้บ้างนะทุกคนนะ รองเท้าก็เปลี่ยนได้นะทุกคนนะรองเท้าก็เปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราใส่รองเท้าเดฟอยู่นะครับทุกคนครับแต่ถ้าจะให้เข้ากับชุดต้องเป็นรองเท้าสีฟ้านะทุกคนนะมาลองดูนะครับมาลองดูนะทุกคนนะสมมุติว่าพี่จะเปลี่ยนชุดนะครับทุกคนครับ เราก็เข้าไปที่กระเป๋าใช่ไหมแล้วก็ไปที่ตรงตกแต่งตรงนี้นะครับทุกคนครับปกติเราก็หยิบมาใส่เลยถูกไหม เราสามารถหยิบชุดมาใส่ได้เลยนะครับ อย่างเช่นพี่จะเปลี่ยนหมวกพี่ก็เอาหมวกมาใส่แบบนี้นะครับทุกคนครับเห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนหมวกของพี่ให้กลายเป็นหมวกอื่นนะทุกคนนะแต่พี่อยากจะใส่หมวกเท่ๆอันนี้ แต่ให้มันได้ option ด้วยนะครับทุกคนครับอยากให้มันได้ option ด้วย วิธีการนะทุกคนนะวิธีการ เอาละครับทุกคนครับสำหรับใครที่เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วมันมีถึงแค่ achievement แบบพี่นะทุกคนนะมันมีแค่5แท็บแบบนี้นะครับทุกคนครับ ให้เรา save ก่อนทุกคน save ก่อนจะปลอดภัยนะครับทุกคนครับ พอเรา save เสร็จแล้วนะทุกคนนะเราก็ทำการนอนนั่นเองครับทุกคนครับนอนเลยครับ จึ๊บก็ให้นะทุกคนนะให้มันขึ้นวันถัดไปครับ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรานะทุกคนนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรานะครับ ก็จะมี Collection Unlock ขึ้นมาเห็นไหมทุกคนข้างบนจะเห็นไหมครับ Collection Unlock Set Performance นะทุกคนนะ นี่เราเดี๋ยวเรารับของจากน้องพีชก่อนนะทุกคนนะ Claim All นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วเข้าไปดูตรงนี้ครับทุกคนครับเนี่ยคลิกเลยครับทุกคนครับ เนี่ยทุกคนจะมีแบบขึ้นมาเพียบเลยครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะทุกคนนะตอนนี้ครับมีระบบอะไรไม่รู้โผล่ขึ้นมาเพียบมันให้เราเปิดกระเป๋าขึ้นมาเห็นไหมทุกคน แล้วก็คลิกไปที่เซตครับทุกคนครับ จึ๊บนี่ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับทุกคนครับ เซตต่างๆ เห็นไหมทุกคนไอ้พวกเซตบ้านต่างๆครับ ถ้าเรา มีของครบเซตนะทุกคนนะมันก็จะได้ buff แต่ละตัวเพิ่มขึ้นมาครับ อย่างพี่มี ของ candy ขึ้นมา 12 ชิ้นนะทุกคนนะเขาจะเพิ่ม crit rate ให้ 5%เห็นไหมทุกคนมีเซต Fairy Tail 6 ชิ้นนะครับเขาก็จะเพิ่มAttack 5 เห็นไหมทุกคนส่วนเซตนี้พี่ไม่มีเลยสักชิ้น มีแค่ 2 ชิ้นไม่เพียงพอไม่ได้ buff นะทุกคนนะเซตนี้ก็ไม่ได้ buff นะครับทุกคนครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนถ้าเรามีของ แต่ละเซตนะครับทุกคนครับหลายๆชิ้นนะทุกคนนะก็จะได้ buff เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับในอย่างเซตท้องทะเลพี่เห็นไหมพี่มีหลายชิ้นครับทุกคนครับพี่มี 12 ชิ้นนะ ก็จะได้เป็น buff ตกปลาเห็นไหมทุกคนตกปลาแล้วได้ของดีเพิ่มขึ้น 3% ครับแบบนี้ครับเราสามารถกดดู current buff ตรงนี้ได้นะทุกคนนะตอนนี้พี่ได้ buff แบบนี้นะครับ3อย่างนะทุกคนนะจากการ มีเซตบ้านนะทุกคนนะครบกี่ชิ้นก็ว่ากันไปนะครับทุกคนครับอ่ะส่วนตรงนี้ครับจะมีแถบเพิ่มมาอีกแถบหนึ่งคือแถบ appearance นะทุกคนนะเห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนเป็นชุดเซตได้ครับทุกคนครับตามของที่เรามีเห็นไหมทุกคน พี่สามารถใส่ของที่แบบ เนี่ยพี่ออกมานะทุกคนนะพี่จะใส่ของตามที่พี่ต้องการครับพี่อยากได้ crit rate พี่ก็ใส่หมวก crit rate เข้าไปแบบนี้ทุกคน แล้วพี่ก็ใส่รองเท้า def ไว้นะทุกคนนะส่วนของต่างๆนะครับชุดที่พี่มีนะทุกคนนะ เสื้อผ้าพี่ถอดออกหมดเลยครับทุกคนครับเนี่ยถอดออกให้หมดเลยครับ ถอดออกให้หมดเลย ใส่แค่ของที่ธรรมดาธรรมดาของพี่เลยนะตอนนี้นะครับเป็นของที่แบบมีประโยชน์นะทุกคนนะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกคนครับส่วนพวกเสื้อผ้าพี่ก็เก็บใส่ตู้ไว้เลยครับทุกคนครับแบบนี้นะทุกคนนะเก็บใส่ตู้ไว้เลยครับเนี่ยเก็บรองเท้าไว้ครับเก็บหมวกไว้ แบบนี้เลยนะครับทุกคนครับส่วนไอ้นี่ที่ได้มานะครับเป็น Monster Farm Ticket อะไรก็ไม่รู้ครับเป็นตั๋วเข้าไปในอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะทุกคนนะ ช่างมันครับยังไม่สนใจนะทุกคนนะอ่ะพี่ก็ทำการครับกด มือถืออะไรสักอย่างขึ้นมาครับทุกคนครับอ๋อนี่เป็น quest ทุกคน quest สีทอง quest สีทองที่ เป็นกิจกรรมนะครับทุกคนครับแต่ว่าพี่เลยกิจกรรมไปแล้วนะทุกคนนะมันไม่มีประโยชน์กับพี่ละอ่ะ <laughs> พี่คาไว้อย่างนั้นก่อน อ่ะเรากดไปที่กระเป๋านะครับทุกคนครับแล้วก็ไปที่แถบ appearance นะครับทุกคนครับภาษาไทยอาจจะ ใช้คำว่า รายการแสดงนะทุกคนนะจะประมาณนั้นทุกคนนะก็จะมีเห็นไหมทุกคนเราสามารถเลือกได้ครับจากของที่เรามีครับทุกคนครับที่อยู่ในกล่องเรานี่แหละพี่สามารถเลือกเอามาใส่ได้เลยครับทุกคนครับว่าพี่จะใส่เซตไหนครับทุกคนครับ เพื่อความสวยงามครับอย่างอันนี้พี่ใส่ไปเลือก เซตเชอร์ล็อกโฮมนะพี่ก็กด instant เดี๋ยวมีไม่ครบเซตเหรอ มีไม่ครบเซตขาดกางเกง ขาดกางเกง เราคลิกไปที่ DIY แล้วกันครับทุกคนครับเพราะว่าแบบครบเซต นี่อันนี้ใส่ได้อันนี้มันไม่มีกางเกงทุกคนเพราะว่าเสื้อมันเป็นแบบเสื้อแบบ ชุดยาวไปจนถึงเท้านะทุกคนนะเนี่ยถ้าเราเลือกใส่ได้เราก็จะใส่ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ อันไหนที่เราเลือกใส่ได้มันก็จะใส่ได้นะทุกคนนะอันไหนที่มีไม่ครบเซตมันจะให้เราซื้อทุกคนแบบนี้นะครับทุกคนครับ อันนี้ก็คือมีไม่ครบเซตเนาะแต่ถ้ามีครบเซตกดใส่มันจะใส่ได้เลยครับนี่เห็นไหมครบทั้งตัวนะหรือจะกด DIY ก็ได้นะครับ DIY ก็ได้เพราะว่าเราสามารถเลือกใส่ได้ตามความเหมาะสมได้เลยครับตามชอบได้เลยเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหม ก็เปลี่ยนได้ครับหรือจะใส่ชุดลูกเสือแบบนี้ก็ได้ครับ แต่พี่ชอบชุด ยูนิคอร์นนี่มากกว่านะทุกคนนะเราก็ใส่ได้เลยครับเห็นไหม เสร็จแล้วให้ทุกคนกด use ตรงนี้ครับเห็นไหมหรือเราจะ DIY ไว้ก็ได้นะทุกคนนะอันนี้เป็น DIY ไว้จะมีแบบปลดล็อกได้นะครับการปลดล็อกนี่ใช้เพชร100นะทุกคนนะปลดล็อกสล็อตนะครับพี่อาจจะแต่งไว้เป็นชุดแบบนี้ครับทุกคนครับเราชอบชุดแบบนี้ใส่กางเกงสีนี้อะไรแบบนี้นะครับ ใส่รองเท้าแตะแบบนี้ก็ได้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วเราก็ อยากจะเปลี่ยนไปใส่ชุดไหนก็ได้นะครับทุกคนครับแล้วก็กด use นะทุกคนนะตรงนี้ก็จะเป็น on off เห็นไหมอันนี้ไว้ดูเปรียบเทียบครับว่าชุดที่เราแต่งกับชุดที่เราใส่จริงจะเป็นแบบไหนนะครับทุกคนครับ นี่ที่ใส่ชุดนี้อยู่นะทุกคนนะสังเกตว่าเห็นไหมตัวละครเรามันจะโชว์เป็นชุดแบบนี้ครับเป็นชุดยูนิคอร์นครับแต่ว่าของที่เราใส่จริงๆจะเป็นของที่มีสถานะครับเนี่ยเพิ่ม crit rate 10% นะครับทุกคนครับแล้วก็มีรองเท้า def อยู่นะทุกคนนะนี่สมมติใครมีแบบชุด assassin ก็สามารถใส่เพิ่มความสามารถได้เต็มที่ครับทุกคนครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับการ โชว์ skin ของชุดนะทุกคนนะนี่คือระบบที่เพิ่มมาใหม่นะครับดูแบบดีขึ้นเลยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราสามารถใส่แบบแปลกๆได้เลยครับ แล้วเจ้าทีเล็ก เมื่อก่อนเจ้าทีเล็กนี่จะวิ่งเร็วมากนะทุกคนนะตอนนี้มันโดน nerf แล้วครับทีเล็กวิ่งไม่เร็วเหมือนก่อนแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ใครมีสัตว์ขี่เร็วๆตอนนี้แม่งโดน nerf เฉยเลยนะทุกคนนะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะอย่าลืมอ่านบอร์ดด้วยทุกคนอ่านบอร์ดดีกว่านี่ครับน้องเซ็กซี่บอกเงียบหายอีกแล้วนะครับทุกคนครับเพราะว่า เราเตอร์พี่พังนะพี่เข้ามาเก็บไข่กิจกรรมไม่ได้พี่ก็เลยไม่เล่นเลยนะทุกคนนะงอน เล่นแล้วไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้เข้าเกมเลยนะขอโทษด้วยนะครับน้องเบบี้เทนมาเยี่ยมนะครับสวัสดีครับน้องเซ็กซี่บอกแวะมาดูโสมบ้านน้องหน่อยนะครับมาทีไรโสมบ้านพี่ออกต้นเดียวตลอดนะครับน้องเทโน่บอกว่า มาเก็บโสมอยู่นะครับ ทุกคนครับโสมหมดแล้วนะครับน้องบอกไปบ้านคนอื่นแล้วได้ชุดเจ้าบ้านด้วยค่ะ บางบ้านก็ไม่ได้ใส่งงเลยนี่คือยังไงอ่ะน้อง ยังแจนะทุกคนนะไม่รู้ว่าเขาบอกว่าอะไรครับโสมไม่มีเลยเจ้าค่ะเอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะลองไปบ้านน้องเซ็กซี่ดูแล้วกันครับเขาบอกว่าไปดูโสมบ้านเขาให้หน่อยว่าโสมมันขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนนะ นี่ครับทุกคนครับโสมอยู่ข้างหน้าบ้านตรงนี้ครับพี่เห็นขึ้น3อันน่ะ ขึ้นไม่ครบนะขึ้นไม่ครบขึ้นแค่3อันแสดงว่ามันต้องมีที่ที่โสมไปโผล่แน่เลยทุกคน มันต้องมีจุดที่มันแก้ไขแล้วโสมไปโผล่ไป มุดอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งในบ้านเราแน่เลย แบบนี้เดี๋ยวต้องไปหาดูให้ดีแล้วครับทุกคนครับ ส่วนชุดที่พี่มาอ๋อนี่ไงทุกคนเวลามาบ้านเพื่อนชุดยูนิคอร์นเรามันไม่โผล่เฉยเลย งงเลยทุกคนแล้วไอ้ตรงหัวใจตรงนี้ก็แสดงผลผิดพลาดด้วยโอ้แต่ว่าดูครับทุกคนครับไอ้บ้านน้องเขามีของเพิ่มขึ้นมาเพียบเลยอ่ะ เนี่ยดูดิสวยเลยนะทุกคนนะนี่เป็นสะพานแบบ สะพานธีมกบนะทุกคนนะสะพานธีมกบ cyberpunk นะครับทุกคนครับ สวยอยู่นะสวยอยู่โคมนี่ไอโคมหมูนี่ก็ชอบไอโคมวัวโคมวัวไม่ใช่หมู มีป้าย cyberpunk ด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็บ้าน cyberpunk น้องเขามีบ้าน cyberpunk ด้วยทุกคนดู เจ๋งว่ะ สวยอยู่นะเซต cyberpunk นี่สวยอยู่นะพี่ว่า ใช้ได้เลยครับทุกคนครับ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะไม่รู้ว่าโสมมันไปงอกอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะหาไม่เจอเหมือนกันโสมขึ้นไม่ครบอ่ะแต่ไม่รู้ไปโผล่ตรงไหนหรือว่ามันโดนแก้ให้ขึ้นไม่ครบก็ไม่รู้นะทุกคนนะ เดี๋ยวบอกหน่อยทุกคนโสมขึ้น3ต้น อ่ะไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนครับนี่ไง น้องยังแจก็บอกได้โสมต้นเดียวเองบ้านอลังการและสวยมากไม่รู้ว่าโสมมันขึ้นยังไงนะทุกคนนะแล้วก็ชุดก็กลายเป็นชุดที่ไม่เป็น skin ครับทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยวต้องรอให้เขาแก้ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ เล่นเสร็จอย่าลืม save ด้วยนะจ๊ะข่าว save ไว้ข้อมูลจะได้ไม่หายนะครับ